ตัน
ชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
ตัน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 
ชอบยิงตรงไหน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 ลองใส่ใจบอกหน่อยเถิดนะ
ไหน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  ตันตันตัน
เก็บมา
ตัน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 
เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า
เดี๋ยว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 เอวเท่าไหร่นะ
เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า
โกหกเขาดูทำไม
น้องน้ำขิงเขาก็พลิ้วดีนะคะ แต่ว่าคนนี้สิดูจะพลิ้วกว่า
วันโซเซ ตับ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 
โอ้ยสุดท้ายแล้วไหวปะเนี่ยคุณหมี ช่วงหน้าไปวอนชิมของอร่อยแบบนี้ อื้อหือแซ่บ
อาหารขายยังไงก็ได้อะค่ะ แต่บรรยากาศเนี่ยมันซื้อกันไม่ได้ไงใช่ไหม
ครับ ใช่
ร่วมว่อนตลาดโดย ผลิตภัณฑ์ล้างจานดิชแฮปปี้คุณ happy จาน happy ช่วงที่สามแหวนแหวนวอนชิมจ้า
มาถึงช่วงนี้นะครับเตรียมท้องรอไว้เลยในเมื่อที่เรามาถึงตลาดท่าช้างวังหลวงแล้วเนี่ยพลาดไม่ได้แน่นอนครับร้านนี้ครับกับร้านแม่โต๊ะเราลองเข้าไปชิมกันเลยดีกว่าครับ